มาเอ สองให้สองมาดิแล้วยังไงน้ำชาจิบน้ำชานิดนึงฮะเราชาวนอนต้องจิบน้ำชาด้วยจังหวะนี้แล้วเจมาต่อไหลที่แปดบาท วายมาเข้าด้วยฮะน้ำชามามาอีกฮะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาวะด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กับสวัสดีแฟนสล็อตแฟน พี จี แฟนบาคาร่าทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Monkey King นะฮะอ่าเป็นเกมราชาวานอนในตำนานนะ ก็วันนี้อยู่ค่าย พี จี เช่นเคยนะฮะมาทุน เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท แปดสิบสี่ สตางค์นะทุกคน เนี่ยจะเป็นสักสามสิบป่ะ สามสิบไม่มีอ่ะยี่สิบแปดนะ สามสิบไม่มีก็จับที่ยี่สิบแปดบาทนะฮะ เกมวานอนผมก็เล่นได้หลายรอบแล้วเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้เป็นเกมโปรดเลยขนาดนั้นนะฮะเกมที่แบบชอบเล่นก็ชอบชอบเล่นอยู่ชอบเล่นอยู่เล่นได้เล่นได้นะถือว่าไม่แย่นะสำหรับเกมนี้นะเท่าที่เล่นมานะไม่แย่นะทุกคน แต่แค่แบบรู้สึกว่าแบบเล่นเกมอื่นชอบชอบเกมอื่นมากกว่านะโดยรวมนะฮะนะ มาเงินรางวัลก้อนโตสำหรับรอบนี้จัดไปที่แปดร้อยหรือเปล่า แปดร้อยแปดสิบสาม สี่สิบสตางค์นะ นี่อย่างแกตาเห็นก็เห็นนะอยู่ขวามุมน่ะเห็นป่ะขวาล่างอ่ะแปดร้อยแปดสิบสามบาทสี่สิบสตางค์ฮะเงินรางวัลก้อนโต ก้อนนี้จัดให้ไปฮะสำหรับวานอนนะเป็นมังกรนะมังกรเขียวนะคล้ายๆมังกืออยู่นะ <laughs> มังกือบ้านเรา scatter มาตรงนี้ แล้ว scatter มาวะ ราชาวานอนมาแปดหมุนฟรีฮะแล้วเข้าฟรีเฉย free spin มา จะไปหมุนแรกมาไหม มาเขาเรียกว่าอะไรไม้กระทาไม่ใช่กระทาดิ เรียกเป็นไม้อะไรผมก็เรียกไม่ถูกนะ เรียกผมว่าถูก อืมนะ ไหลไปอีกสี่หมุน อุ้ยแล้วนิ่งเลยไม่มาสักหมุน ไม่มาสักไม้ ยังไงวัยรุ่น คูณสองมาคิวสี่สองบาท มา คูณสามมาดีหกสิบเจ็ดบาทยี่สิบสาม หกเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์นะ มาครับหมุนมารอบท้ายมาไหมมีไหม หมาโอ้ไม่คูณให้ว่ะ ประมาณประมาณเท่าไหร่เนี่ยร้อยห้าสิบเอ็ดบาท ฟรีจริงฟรีของจริงฮะเนี่ยฟรีของจริงเลยแหละนะไม่ได้ฟรีเล่นๆนะฟรีของจริงฮะน้องๆ ฟรีของจริงเลยแหละมาเอ สองร้อยสองมาดิแล้วยังไงน้ำชาจิบน้ำชานิดนึงฮะราชาวนอนต้องจิบน้ำชาด้วยตรงนี้แล้วเจมาต่อไหลที่แปดบาท วายมาเข้าด้วยฮะน้ำชามา มาอีกฮะ โอเคอุ้ยสี่ร้อยสามสิบเอ็ดมาว่ะแล้วจิบน้ำชาไหมน้ำชามาแน่ฮะจังหวะนี้อุ้ยเจมาต่อฮะวาย น้ำชามานี่ น้ำชาไม่มาอีกวายเข้าฮะ น้ำชา น้ำชามันหน้ามาไม่มาสักทีผมเลือกน้ำชามาตัวอื่นมาแทนอะไรครับเนี่ยเออมาสักทีสี่ร้อยสี่แปด รอตั้งนานนะ รอตั้งนานนะมาละวายมีอยู่หูอีกสามร้อยเก้าฮะอีกสามร้อยเก้าบาท มาไหลไปฮะแล้วไหลไม่ยั้งฮะจังหวะนี้ มันได้เวลาฮีโร่จริงๆฮะจังหวะนี้จัดที่หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งบาทนะ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่งบาทนะจังหวะนี้ เอาเรื่องฮะเอาเรื่องนะ เงินรางวัลก้อนโตอยู่เงินรางวัลก้อนโตอยู่นะ เงินรางวัล super mega มาแน่นะเพราะอันนี้ก็เงินรางวัล mega แล้ว สามพันสี่ เงินรางวัล super mega ฮะจังหวะนี้พันห้าพันหก พันเจ็ดพันเก้า หนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้ดีกว่าทุกคน ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะวันนี้ก็มาทุน เจ็ดพัน กว่าๆได้ไปประมาณ สองพัน นะ สองพัน กว่าๆกับ สามพัน แหละโอเคก็ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ